สวัสดีค่ะอยู่ในช่องอีสสบายทิปนะคะเรามาฟังุลน,นิกรกิมหลวนตอนเขมรกำแหงกันค่ะเขมรกำแหงตอนผลร่มกล้าตายตอนที่สองไปฟังกันเลยนะคะถึงแม้ว่าระเบิดมือนี้ระเบิดห่างจากที่พักคณะพักสีสหายประมาณ200เมตร ต่เสียงระเบิดของมันก็ดังสะเทือนเลื่อนลั่นได้ยินถนัดดรดิเลกในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจชายแดนกองร้อยนี้เพ่นพรวดลุกขึ้นยืนวิ่งไปที่ผนังปราศาสตร์คว้าปืนกลมือที่วางอยู่บนแท่นหินลงมาแล้วร้องบอกพักพวกของเขาเร็วออกไปสังเกตการที่บอกกองร้อยอาจจะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น ดอกเตอร์เดเลกถือปืนกลวิ่งออกไปจากปราสาทหินอันผุพังหลังนั้นอย่างร้อนรนพลดิกรกิมหนวนและเจ้าคุณปัจจนึกต่างลุกขึ้นจากเตียงผ้าใบคว้าปืนกลมือคู่มือวิ่งตามนายแพทย์หนุ่มออกไปโดยเร็วในที่สุดคณะพักสีสหายกับเจ้าคุณปัจ,จนึึก็พากันมาที่กระท่อมใหญ่หลังหนึ่งซึ่งเป็นสถานีรับส่งวิทยุ ของตำรวจภูธรชายแดนกองร้อยนี้พวกตำรวจเกือบห้าสิบคนมาชุมนุมกันอยู่ที่นี่และหลายต่อหลายคนกำลังวิ่งมากระท่อมหลังนี้ถูกชิ้นระเบิดของระเบิดมือพังทลายราบไปแถบหนึ่งฝาและหน้าต่างด้านนั้นหายไปหลังคาพังยุบลงมานายพลดิเรกพาเพื่อนเกลือทั้งสามกับท่านเจ้าคุณบุกเข้ามาในกระท่อมหลังนี้ ทุกคนแลเห็นร้อยตำรวจเอกสิงห์สาวภาคผู้บังคับกองร้อยที่สามชายหนุ่มร่างร่ำสันในวัย30ปีกำลังนั่งประคองนายสิบตำรวจโทคนหนึ่งซึ่งเป็นพนักงานรับส่งวิทยุสิบตำรวจโทชอบชาติพรีถูกชิ้นระเบิดไร้แห่งทำให้เขาบาดเจ็บสาหาัสเลือดไหลชุ่มโชกใบหน้าและเสื้อฟอร์มของเขา เครื่องรับส่งวิทยุขนาดใหญ่ซึ่งสามารถรับส่งวิทยุติดต่อกับทางกรุงเทพได้เป็นอย่างดีแหลกละเอียดไปแล้วสีสหายกับเจ้าคุณปัจจนึกปราดเข้ามานั่งห้อมล้อมผู้บังคับกองและ1สิบตำรวจโทชอบอุบัติเหตุหรืออย่างไรผู้กองนายพลดิเรกกล่าวถามร้อยตำรวจเอกสิงห์อย่างเป็นงานเป็นการไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกครับอาจารย์ มีคนร้ายคนหนึ่งซึ่งคงเป็นชาวเขมรยอย่างแน่นอนได้เล็ดลอดขึ้นมาบนเขานี้และใช้ระเบิดควางเข้ามาในกระท่อมตำรวจกำลังติดตามจับไอ้หมอนั่นครับเข้าใจว่าคงหนีไม่พ้นสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกนั่งตะลึงไปตามกันพ้นกล่าวกับผู้บังคับกองด้วยเสียงหนักหนักว่า ก็เราวางยามไว้โดยรอบทำไมถึงปล่อยให้มันเล็ดลอดเข้ามาได้ร้อยตำรวจเอกสิงห์ถอนหายใจหนักๆเต็มไปด้วยความสงสารสิบตำรวจโทชอบลูกน้องของเขาภูมิประเทศบนเขานี้บางแห่งก็เป็นละมาะบางแห่งก็เป็นป่าทึบมีต้นไม้ปกคลุมหนาแน่นครับถึงเราวางยามไว้รอบๆที่พักของเราศัตรูก็อาจจะเล็ดลอดเข้ามาได้ พูดจบเขาก็หันมาทางดอร์ดิเลกอาจารย์ช่วยนายสิบตำรวจโทรชอบหน่อยสิครับดรดิเลกยักไหล่แล้วแบมือทั้งสองข้างไม่มีหวังผู้กองข้อหอยเวอะวะจนแลเห็นลิ้นไก่ท้องก็ทะลุกไส้ไหลออกมาขาขวาขาดกระลุงกระริ่งแทบจะขาดออกจากกันแล้วนายสิบตำรวจโทรชอบจะสิ้นใจในสองสามนาทีนี้ สิบตำรวจโทชอบพูดขึ้นทันทีและพูดด้วยเสียงปกติเหมือนกับว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยผมเสียทีมันเสียแล้วครับอาจารย์ขณะที่ผมกำลังส่งวิทยุติดต่อกับกรุงเทพมันก็โยนลูกระเบิดเข้ามาในกระท่อมนี้และลูกระเบิดมือลูกนั้นกริ้งอยู่ใกล้ๆกับเก้าอี้ผมด็อเตอร์ดิเลกขมวดคิ้วเข้าหากัน ทำไมเธอไม่ก้มลงหยิบมันคว้างออกไปจากกระท่อมสิบตำรวจโทรชอบหัวเราะเบาๆมันตกตะลึงครับอาจารย์ผมนั่งนิ่งเฉยจนกระทั่งลูกระเบิดระเบิดขึ้นกิ้มหววเลือนตัวเข้ามาใกล้สิบตำรวจโทรชอบและมองดูในสิบตำรวจร่างใหญ่ผู้นี้ด้วยความพอใจน้องชายเธอถูกชิ้นระเบิดตั้งหลายแห่งหล้วนแต่อาการสาหัสทั้งนั้น เลือดก็ไหลท่วมตัวแต่เธอไม่ได้แสดงทีท่าว่าเธอได้รับความเจ็บปวดแม้แต่น้อยสิบตำรวจโทชอบยิ้มละไมโทททำไมจะไม่เจ็บครับผู้การทั้งเจ็บทั้งปวดใจจะขาดอยู่แล้วแต่ตำรวจไทยต้องทรหดอดทนครับถึงผมจะสิ้นใจตายผมก็จะตายอย่างสง่าพาเผย บัดนี้ผมได้สละเลือดเนื้อและชีวิตเป็นพรีให้แก่ประเทศชาติที่รักของผมแล้วก่อนที่ผมจะสิ้นใจตายขอให้ผมได้ร้องเพลงสยามานุสติอีกครั้งเถอครับแล้วก็ทุกคนโปรดร้องตามผมด้วยผมจะได้หลับตาตายด้วยความสงบสุขครั้นแล้วสิบตำรวจโทชอบชาติพรีก็ค่อยๆพยุงกายลุกขึ้นนั่ง และร้องเพลงปลุกใจทันทีคณะพักสีสหายกับท่านเจ้าคุณปัจจนึกและผู้บังคับกองต่างร้องตามเขาตามคำขอร้องสิบตำรวจโทรชอบร้องเพลงและทําท่าไปด้วยเหมือนกับว่าเขาเป็นศิลปินละครที่ชำนาญเวทีมาแล้วเสียงเพลงสยามานุสติอันเป็นบทพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาธีรราชดังก้องกังวาน ตำรวจหลายสิบคนที่อยู่นอกกระท่อมรู้สึกค,คึกคักก็ร้องเพลงขึ้นเช่นเดียวกันหากสยามยังอยู่ยั้งยืนยงเราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพิ่นาศลงไทยอยู่ได้หรือเราก็เหมือนมอดม้วยหมดสิ้นสกุลไทยใครรานใครรุกด้าแดนไทย ไทยรบจนสุดใจขาดดิ้นเสียเนื้อเลือดหลั่งไหลยอมสละสิ้นแลเสียชีพไปเสียสิ้นชื่อก้องเกียรติงามพอจบเพลงสิบตำรวจโทชอบก็สะดุ้งเฮือกสุดตัวเขาขมวดคิ้วนิ้วหน้าแสดงความเจ็บปวดรวดร้าวอย่างยิ่งและแล้วเขาก็ฟุบลงกับพื้นกระท่อมนั้น ค่อยๆพลิกตัวนอนหงายเหยียดยาวสีสหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและร้อยตำรวจเอกสิงห์นั่งนิ่งเฉยทุกคนเฝ้ามองดูเขาด้วยความสงสารและเศร้าใจสิบตำรวจโถชอบขบกรามกรอดอาการของเขาถึงที่สุดแล้วเสียงงวนกระซิบถามในพลดิเลกเบาๆหมดหวังหรือหมอเือ,อเขาจะมองเท่งในนาทีนี้ สิบตำรวจโทรชอบหายใจที่เร็วผิดปกติในตาเหลือกช้อนขึ้นเบื้องบนเขาร้องตะโกนขึ้นด้วยประโยคสุดท้ายในชีวิตของเขาซึ่งเสียงของเขาดังมากได้ยินไปไกลและเป็นเสียงที่หนักแน่นเขาพระวิหารจะต้องเป็นของไทยตลอดกาลชัยโยชัยโยสิ้นเสียงในสิบตำรวจโทรผู้น่าสงสารก็สิ้นลมหายใจ ดอกเตอร์ดิเลกพยักหน้าช้าๆและหันมามองดูคณะพักของเขาเขาได้สละชีวิตของเขาเพื่อประเทศชาติของเราแล้วเขาตายอย่างภาคภูมิอย่างองอาจสมกับชาติชายต้องไว้ลายตำรวจไทยดูสิวะใบหน้าเขายิ้มแช่งคนที่ถูกปืนหรือลูกระเบิดตายมักจะหน้าตาบูดเบี้ยวแสดงความเจ็บปวด แต่นายสิบตำรวจโทชอบยิ้มเป้นเหมือนกับว่าเขากำลังนอนหลับและฝันหวานนิกรเอื้อมมือจี้เอวศพสิบตำรวจโทชอบเพื่อให้แน่ใจว่าสิบตำรวจโทชอบตายจริงๆไม่ได้แกล้งตายแล้วนิกรก็ยิ้มเศร้าๆกล่าวกับศพว่าไปสู่ที่ชอบเธอเพื่อนถ้าพบพักพวกเพื่อนฝูงที่นรกหรือสวรรค์ก่อนเล่าให้เขาฟังด้วยว่า ศาลโลกที่ใส่ตั้งชายตัดสินใจให้เราแพ้กรณีเขาพระวิหารแต่เราไม่ยอมมอบเขาพระวิหารให้ขเขมรอย่างเด็ดขาดผู้จบนี่ก่อนก็มองดูคณะพักของเขาขเขมรเริ่มโจมตีเราแล้วนายสิบตำรวจโทชอบต้องเสียชีวิตจากน้ำมือของทหารขเขมรคนใดคนหนึ่งที่เล็ดรอดขึ้นมาบนเขานี้ มีเสียงจอกแจ๊กจอแจดังขึ้นหน้ากระท่อมใครคนหนึ่งร้องตะโกนบอกร้อยตำรวจเอกสิงด้วยเสียงอันดังผู้กองครับจับคนร้ายคว้างระเบิดได้แล้วครับท่านใดนั่นเองเจ้าแหว้วหรือสิบเอกแห,ห้วโหระพากุลก็ฉุดกระชากลากตัวกระทาชายนายหนึ่งซึ่งเป็นชายหนุ่มในวัยเบญจเพศแต่งกายแบบชาวบ้านปา่าหรือพวกพรานเข้ามาในกระท่อมหลังนี้ มือขวาของเจ้าแห้วถือรีวอลเวอร์เมมกระชับมั่นเจ้าแห้วแต่งเครื่องแบบสิบเอกสวมหมวกเหล็กเรียบร้อยสีสหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและร้อยตำรวจเอกสิงต่างผดลุกขึ้นยืนจ้องมองดูหน้าคแมหนุ่มผู้บังอาจใบหน้าของชายผู้นี้ปูดโป้ฟกช้ำดำเขียวโหนกแก้มซ้ายแตกเป็นแผลปากพริ้นเหมือนครุฑ ท่าทางของเขาสะบักสะบอมบอบช้ำหมดเลี้ยวแรงดร์ดิเลกกล่าวกับเจ้าแห้วทันทีรายงานฉันซิโว้ยแกไปจับไอ้หมอนี่ได้ที่ไหนเจ้าเฮวยกมือวันทยาหัดรับประทานผมออกไปหาไม้ไผ่เพื่อเอามาทำบ้องกัญชาครับออไรแล้วไงรับประทานผมลงไปตามเนินเขาตามลงไปจากสถานีวิทยุข,ของเราราวยี่สิบเมตรครับ รับประทานธรรมชาติป่าดงพงไพในตอนเย็นเช่นนี้สวยงามมากท้องฟ้าโปร่งสดใสแผ่นฟ้าทางทิศตะวันตกเป็นสีเหลืองสลับแดงปุยเมฆลอยละล่องเคลื่อนไปช้าๆลมพัดเฉยเชยเฮ้ยนายพลดิเลกตะวาดลั่นมึงจะบ้าหรือวะฉันต้องการฟังเรื่องของไอ้เขมรคนนี้ เจ้าเฮ้วยิ้มแห้งๆแ,แล้วพูดเร็วปรือรับประทานเรื่องมันก็มีอยู่ว่าขณะที่ผมกำลังเลือกหาไม้ไผ่ที่กอสักลำหนึ่งเพื่อจะตัดเอามาทำบ้องกัญชารับประทานผมก็ได้ยินเสียงระเบิดมือดังขึ้นครับเมื่อผมเงยนหน้าขึ้นมาดูผมก็ได้ยินตำรวจหลายคนร้องตะโกนเรียกกันรับประทานไอ้เปรตนี่วิ่งหนีลงมาข้างล่างผมแลเห็นตำรวจหลายคนวิ่งไปทางอื่น รับประทานผมรู้ว่าไอหอกนี้แน่ๆที่ควางระเบิดมือทำลายสถานีวิทยุของเราผมก็ปราดไปจับมันรับประทานมันดึงมีดพกออกมาจะเล่นงานผมครับผมกระชากมีดพกร่มของผมออกมาแล้วดวลมีดกับมันรับประทานดวลกันไปดวลกันมาผมเตะมือมันทำให้มันปล่อยมีดหลุดจากมือแล้วผมก็เก็บมีดของผมต่อสู้กับมันแบบมวยไทยครับ คู่เดียวเท่านั้นผมก็ล่อเสียหน้าตาแทบจำไม่ได้แล้วผมก็จับมันมาครับทุกคนนิ่งฟังเจ้าแห้วด้วยความสนใจพนมองดูใบหน้าของเขมรหนุ่มแล้วกล่าวถามเจ้าแห้วหมัดของแกหนักและรุนแรงอย่างนี้เชียวหรือว่าไอแห้วเจ้าแห้วหัวเราะรับประทานผมชกด้วยสนับนะครับพูดจบเจ้าหฮลก็ล้วงกระเป๋ากางเกง ยิบวัตถุก,ก้อนกรงก้อนหนึ่งออกมาส่งให้พลเอกพลลูกระเบิดมือลูกนี้ผมค้นได้จากตัวไอ้หมอนี่ครับรับประทานมันมีสองลูกพลพิจารณาดูระเบิดมือลูกนั้นแล้วส่งให้ร้อยตำรวจเอกสิงเก็บไว้ผู้กองเราจะต้องทำรายงานและส่งระเบิดมือลูกนี้ไปให้กองบัญชาการทหารสูงสุดแล้วพลก็หันมาทางคณะพักของเขา ใครพูดคเมนได้ลองซักถามไอ้หอกนี่หน่อยสิว่ามันชื่ออะไรแล้วใครใช้ให้มันบุกขึ้นมาบนเขาพระวิหารกิมงวนยกมือขวาตบบานิกรแล้วกล่าววา่าแสดงหน่อยโว้ยไอ้กอนแสดงหน่อยไอ้กอนกันไม่มีความรู้ในเรื่องภาษาคขมรเลยพูดได้แต่ภาษาอังกฤษภาษาจีนและภาษาไทยเราเท่านั้นที่ถนัดที่สุดคือภาษาไทย นิกรอ,อมยิ้มแกรู้ได้อย่างไรว่าการพูดภาษาขเขมรได้คิ้มหัวนหัวเราะทำไมจะไม่รู้ล่ะใครๆก็รู้ว่าแกพูดได้หลายภาษาแม้กระทั่งภาษาหมาแกก็พูดได้คล่องแกส่งภาษาหมาร้องอีทอาร์ทฮือแห่กับมันนิดเดียวมันก็ยิ้มให้แกกระดิกหางให้พวกเราถามมันหน่อยเถอะว่าว่ามันเป็นใครเป็นทหารหรือเปล่า นิกรพยักหน้ารับทราบเขากวาดสายตามองไปรอบๆกระท่อมพวกตำรวจชายแดนหลายคนยืนออกกันอยู่ทางด้านกระท่อมที่ถูกระเบิดพังราบไปทั้งแถบนายจอมทะเลน้นวางท่าทางให้พึงพายสมกับเขาเป็นผู้ที่มีความรู้สูงคือรู้ภาษาต่างประเทศหลายภาษาแล้วนิกรก็ยกมือกอดอกจ้องมองดูหน้าเจ้าหนุ่มคะเมที่เจ้าแห้วจับมาได้ เจีย๊ยบขเนยนิกรตวาดแวดขเนยขนุนสบายหัวเจ้าหนุ่มวัยเบญจเพศยืนก้มหน้านิ่งเฉยพ้นเอกนิกรขบกรามกรอดยกมือซ้ายคว้าอกเสื้อเจ้าหมอนั่นเขย่าแล้วขู่ตะคอกขแม่บ่ายขแม่บอยเจ็๊ขเมยกแล้วนิกรก็กระชากเปลืนพกในซองปืนออกมาจี้หน้าอกขเมนหนุ่มตอบสิโว้ยไม่ตอบกูยิงนะ เจ้าหมอนั่นฝืนหัวเราะแล้วพูดไทยอย่างชัดถ้อยชัดคำทั้งนี้เพราะเขเมรตามพรมแดนนั้นพูดภาษาไทยได้ดีและคนไทยที่อยู่ใกล้กับเขตเขเมรก็พูดภาษาเขเมรได้เนื่องจากมีความสัมพันธ์กันมาช้านานเหมือนน้องพี่แต่เจ้านโรดมสีหนุเป็นผู้ทำลายความรักใคร่เมตตรีของไทยกับเขเมรให้พินาศลง